การเติมสารทำความเย็นและทดลองเดินเครื่องปรับอากาศ เมื่อมีการติดตั้งระบบปรับอากาศใหม่ หรือซ่อมแซมส่วนของอุปกรณ์บางชิ้น ทำให้ต้องทำการเติมสารทำความเย็นเข้าสู่ทางดูดของคอมเพรสเซอร์ หรือเรียกว่าการบรรจุสารทำความเย็นทางด้านแรงดันต่ำ ซึ่งสารทำความเย็นจะบรรจุในรูปของก๊าซ ขั้นตอนในการเติมสารทำความเย็น
ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการบรรจุสารทำความเย็นเข้าในระบบ ตอนนี้เราได้ทำ สูญญากาศได้สามสิบนิ้วประหลอดแล้วนะครับเราก็จะปิดเกจทางด้านสีน้ำเงิน นะครับเราพอปิดเกจทางด้านสีน้ำเงินสุดแล้วก็ปิดเกจทางด้านสีแดง นะครับ ครับก็แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมาปิด สวิตช์เครื่องแว็ก ค่ำนะฮะ ก็เอาสายเหลืองออกจาก เครื่องทำสูญญากาศนะครับพอเราเอาสายสีเหลืองออกจากเครื่องทำสูญญากาศแล้วเราก็จะนำมาใส่ที่ถังสารทำความเย็น นะครับ ครับก็เราเราเปิดฝาที่ปิดถังสารความเย็นเอาสายสีเหลืองใส่นะครับ ก็จะมาคลาย ที่โคนเกจสายสีเหลืองนะฮะที่ที่โคนเกจออก นะครับแล้วก็เปิดวาล์วที่ถังสารทำความเย็นนะฮะเพื่อเป็นการไล่อากาศ นะครับก็ไล่อากาศครับ ทีทีนี้พอพอเรา พอเราไล่อากาศเสร็จแล้วนะฮะเราเราก็หมุนสายสีเหลืองให้แน่นเหมือนเดิม นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเราก็จะเติม สารทำความเย็นเข้าไปทางด้านแรงดันสูง นะครับแรงดันสูง ครับก็เปิดก็ก็เปิดเติมเติมไปฮะให้ ให้แรงแรงดัน ในถังสารทำความเย็นมันเท่ากับในระบบโดยที่เราก็จะมองดูที่เข็มฮะ ว่าถ้าเกิดเข็มมันนิ่ง ก็แสดงว่าแรงดันที่ถังกับในในระบบมันมันเท่ากันแล้วเราก็จะมาปิดวาล์วเกจสีแดง นะครับพอปิดวาล์วสีเกจสีแดงแล้วเรา สังเกตเข็มเกจด้วยครับถ้าเกิดเข็มเกจมีการลดลงมานะฮะไม่ว่าด้านด้าน low หรือด้าน high ก็แสดงว่าภายในระบบมีการรั่ว นะครับเราเราต้องทำการ ตรวจหารอยรั่วต่อไป นะฮะถ้าเกิดว่าจะจะจะไม่มีการรั่วคือเข็มเกจมันก็จะนิ่งอยู่ นะครับพอเข็มเกจนิ่งตอนนี้เราก็จะสตาร์ทเครื่องเปิดเครื่องปรับอากาศนะครับให้ให้คอมเพรสเซอร์ทำงานพอพอคอมเพรสเซอร์ทำงานนะฮะเราเราก็จะเปิดเติมไปอีกทางด้านสีน้ำเงิน นะฮะแล้วเราก็จะดูที่ สายไซการ์ดไซการ์ดให้ให้มันใสครับพอพอเราสตาร์ทเครื่องเปิดเครื่องปรับอากาศแล้วนะฮะ เราเราก็จะเร่งเครื่อง ที่ สองพัน รอบนะครับเราเราก็จะสังเกตได้ว่าเข็มด้านด้าน low มันก็จะตก low ลงมาเข็มด้าน high มันมันก็จะขึ้นไปนะครับทีนี้เราเราก็จะมามามาดูที่ sight glass นะฮะถ้าเกิด sight glass ยังเป็นฟองก็ต้องต้องเปิดเติมฮะ เปิดเปิดเปิดเติมเข้าเข้าไป จนจนฝา sight glass มันจะใส นะครับ sight glass จะใส มันถ้าเกิดในระบบที่ปกตินะครับถ้าเกิดว่าสารทำความเย็นเต็มก็ก็คือ sight glass ใสทางทางด้านแรงดันต่ำเนี่ยคงจะไม่เกินสามสิบห้าปอนด์นะครับทางด้านแรงดันสูงคงจะไม่เกินสองร้อยห้าสิบปอนด์ นะครับก็ก็ถือว่าอยู่ในในระบบที่ปกติ สารทำความเย็นเต็ม
กรณีบรรจุสารทำความเย็นเพิ่ม
การเติมสารทำความเย็นเพิ่มเติมในกรณีที่สารทำความเย็นมีการขาดนะครับเราก็ต้องมีการเติมเพิ่มเข้าไป นะครับขั้นขั้นตอนก็คือเราจะใส่เกจเข้าไปในระบบนะฮะก็คือจะเอาเกจสีสีน้ำเงินนะครับต่อเข้าไปทางด้านแรงแรงดันต่ำของระระบบ นะครับก็เราก็ทำการถอดฝาฝาปิด service valve ทางด้านแรงดันต่ำนะครับก็ ใส่ ใส่ใส่เกจเข้าไปนะครับ ครับ เอาสายสีแดงนะครับก็ใส่เข้ากับทางด้านแรงดันสูงนะครับของของระบบเครื่องปรับอากาศ นะครับก็ใส่ก็ โอเคครับก็พอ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 เราใส่แล้วนะฮะก็คือเข็ม ของเกจมันมันก็จะขึ้นนะครับ นะครับอันนี้ทางทางด้านแรงดันสูงก็ก็จะขึ้นแล้วเราเราก็มีการคลาย การการคลายสายนะครับเพื่อไล่ไล่อากาศที่อยู่ข้างข้างในสายสีแดงทิ้งนะครับสายสีน้ำน้ำเงินก็เช่นเดียวกันนะครับก็ ครับ ครับ ครับเสร็จเสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็จะจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องปรับอากาศนะครับให้พัดลมอยู่ตำแหน่งสูงสุดความเย็นอยู่ตำแหน่งสูงสุดนะครับพร้อมทั้งเปิดประตูรถยนต์ทั้งทั้งสี่บานนะครับครับตอนนี้พอพอเราเปิดเครื่องปรับอากาศพัดลมสูงสุดแล้วความความเย็นสูงสูงสุดแล้วนะครับก็เราก็จะเร่งรอบเครื่องที่ สองพัน รอบนะครับ ครับพอพอเราเร่งที่ สองพัน รอบแล้วนะครับเราเราก็จะดูเกจฮะเกจทางด้านแรงแรงดันต่ำนะครับแล้วก็ดูเกจทางด้านแรงดันสูง แล้วแล้วก็มามาดูที่ กระจกมองน้ำยา นะครับ ตอนตอนนี้ที่ที่กระจกมองน้ำยายังเป็นฟองขุ่นๆอยู่ก็แสดงว่าน้ำน้ำยายังยังน้อยอยู่ ครับ นะฮะพอพอน้ำน้ำยาน้อยน้อยอยู่เราเราก็จะเติมสารทำความเย็นเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะโดยที่เรานำสายสีเหลืองนะครับใส่เข้ากับถังสารทำความเย็นนะครับเราก็ทำการเปิดฝาปิด ที่ที่หัวถังสารทำความเย็นก่อนแล้วก็เอาเกจสีเหลืองใส่เข้าเข้าไปนะครับ ครับเราเราเราก็จะคลายที่โคนโคนเกจสายสีเหลืองก่อนนะครับแล้วก็เปิด เปิดถังสารทำความเย็น นะฮะเพื่อเพื่อให้สารทำความเย็นเนี่ยไล่อากาศออกไปนะครับก็พอพอสักครู่หนึ่งเราเราก็จะปิดนะครับปิดนะครับ ครับทีทีนี้เราเราก็จะเปิดเติมโดยโดยที่เราเปิดเปิดเติมเข้าไปทางด้านแรงดันต่ำสถานะของสารทำความเย็นก็ต้องเป็นแก๊ส นะครับก็คือต้องถังต้องอยู่ในสถานะที่ตั้งอยู่ ครับก็ก็จะทำการเปิด นะฮะ ครับแล้วแล้วแล้วเราก็จะสังสังเกตฮะ สังเกตตรงนี้ ให้ ให้ฟองหายไป นะครับก็ให้ฟองฟองหายไปนะก็คือให้ให้กระจกมองน้ำยามันเป็นสีใสๆนะครับก็ตอนตอนนี้ใสใสแล้วฮะก็แสดงว่าเต็มเต็มแล้วเราก็ปิดเกจ ปิดวาล์วที่ถังสารทำความเย็น นะครับ ก็ตอนตอนตอนนี้แรงแรงดันทางทางด้านโลเราได้ประมาณสามสิบสองปอนด์ทางทางด้านแรงดันสูงเราได้ประมาณ ประมาณสองร้อยปอนด์ฮะ ข้อควรระวังในการบรรจุสารทำความเย็นนะครับก็คือเราห้ามเปิดเกจทางทางด้านไฮโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดเกจทางด้านไฮเนี่ยแรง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 ดันทางด้านไฮเนี่ยอาจจะย้อนวกกลับเข้าไปในถังน้ำยาแอร์ได้นะฮะในในบางกรณี